อยู่ให้ได้แบบเข้าใจชีวิต หนึ่ง ทำผิดได้แต่อย่าทำผิดซ้ำ คนที่ใช้ชีวิตมาจนเข้าใจจะรู้ดีว่าคนเราผิดพลาดกันได้ แน่นอนว่าจะต้องเสียใจทำงานผิดทำข้อสอบผิดส่งของผิด ทำมากก็มีสิทธิ์ผิดได้มาก ไม่ทำอะไรจะเอาอะไรล่ะครับมาผิด ข้อสำคัญมันอยู่ตรงที่ผิดครั้งแรกเพราะไม่รู้ทำไม่เป็นไม่เข้าใจไม่ชำนาญนั้นพอยอมรับได้ แต่การทำผิดครั้งต่อไปในเรื่องเดิมๆนั้นถือว่ามันเป็นตัวเลือก คือเลือกจะทำผิดแบบที่ผ่านมา หรือว่าจะไม่ผิดเหมือนเดิมก็ได้ เพราะถ้าเรียนรู้จากความผิดครั้งที่แล้วได้ดี โอกาสจะผิดซ้ำซากนั้นเป็นไปได้ยากมาก แต่ถ้ายังคงทำผิดซ้ำเรื่องเดิมๆอยู่ตลอดเวลา ก็แสดงว่าความผิดครั้งที่ผ่านมาไม่ได้สอนอะไรให้เราเลย สอง ไม่เสียเวลาเวทนาตัวเอง วันที่อกหักผิดหวังแพ้พ่าย หรือไม่ได้รับการยอมรับหรือถูกทอดทิ้งให้เดียวดาย ไม่มีใครอยากได้โมเมนต์แบบนี้หรอกครับ เหมือนกับโลกหยุดอยู่กับที่ เหมือนเราอยู่ในจุดที่ต่ำสุด ไม่อยากทำอะไร บางคนแทบไม่อยากจะหายใจ การมีความรู้สึกแบบนี้ย่อมเป็นไปได้ แต่อย่าให้นานครับ เพราะถ้าเราจมลึกอยู่แต่ในหลุมของความโศกเศร้าเป็นเดือนเป็นปี ก็ยังขึ้นจากหลุมนี้ไม่ได้ แล้วจะใช้ชีวิตต่อไปกันยังไง เปลี่ยนความคิดและวิธีการทำสมัย บางคนบอกตัวเองว่าจะร้องไห้คืนนี้เป็นคืนสุดท้าย แล้วพรุ่งนี้เราจะไม่ร้องไห้กับเรื่องนี้อีกต่อไป ชีวิตเราอะหลีกเลี่ยงความเสียใจไปไม่ได้ แต่ต้องมีลิมิต มีเวลา และมีจุดเปลี่ยนที่ทำให้ตัวเองลุกขึ้นมาแล้วเดินหน้าต่อไปได้ เพราะเราเชื่อว่าชีวิตนี้ไม่มีใครโชคดีตลอดไป และก็ไม่มีใครโชคร้ายอยู่ตลอดเวลา สาม ไม่เร่งรัดรีบร้อน รวยทันใจสำเร็จได้ในชั่วข้ามคืน ในโลกใบนี้มักจะไม่มีจริงนะครับ เพราะทุกอย่างต้องการเวลา เหมือนกับนักกีฬาระดับแชมเปี้ยนผู้ยิ่งใหญ่ ก็ผ่านการเล่นไม่เป็นมาก่อน กว่าจะเริ่มหัด กว่าจะได้ฝึกซ้อมเท่าไหร่ กว่าจะเก่งขึ้นมา และต้องมีวินัยและทุ่มเทแค่ไหนกว่าจะได้แชมป์ เหมือนกับนักวิ่งซึ่งเป็นตำนานของโลกเจ้าของสถิติวิ่ง หนึ่งร้อย เมตร ด้วยความเร็ว เก้าจุดห้าแปด วินาที ยูเซน โบลต์ เคยพูดเอาไว้ว่า ผมใช้เวลาในการฝึกซ้อมวิ่ง สี่ ปี เพื่อจะทำเวลาให้ได้ เก้า วินาที แต่บางคนฝึกซ้อมแค่ สอง เดือนแล้วก็เลิกลาไป เพราะคิดว่าไม่มีวันจะสำเร็จได้ ความล้มเหลวก็ต้องอาศัยเวลาเหมือนกับน้ำที่ค่อยๆรั่วเข้ามาในลำเรือ ความสำเร็จก็ต้องอาศัยเวลาเหมือนกับเม็ดฝนทีละเม็ดที่ไม่ขาดสาย สุดท้ายก็จะกลายเป็นทะเล สี่ ทำเองได้ไม่เรียกร้อง คนที่เข้าใจในการใช้ชีวิตจะไม่โทษใครหรือสิ่งใดให้มันเสียเวลา โทษเศรษฐกิจ โทษสังคม โทษองค์กร โทษเจ้านาย เพราะยิ่งโทษเท่าไหร่ก็ยิ่งไม่ได้รับผิดชอบชีวิตของตัวเอง ยอมรับแก้ไขทำต่อไปด้วยตัวเองดีกว่า เพราะคิดว่าต้นทุนและโอกาสของคนมันไม่มีวันจะเท่ากันอยู่แล้ว ตั้งแต่แรกเกิดมาพ่อแม่เป็นใครฐานะการเลี้ยงดูการศึกษาสิ่งแวดล้อมมันไม่เท่ากัน เหมือนกับไพ่ที่เขาแจกมาไว้ในมือตั้งแต่แรก จะเปลี่ยนก็ไม่ได้ จะไม่รับก็ไม่ได้ แต่หลังจากนั้นเป็นต้นไปขึ้นอยู่กับเราแล้วว่าจะเล่นยังไงกับไพ่ใบใหม่ หรือไพ่ที่อยู่ในมือ สู้ให้สุดใจอยากได้ใส่ให้มันเต็มร้อย มีปมด้อยไม่เป็นไร อย่าทำตัวให้มันด้อยกว่าปม มีโอกาสน้อยไม่เป็นไร อย่าทำตัวให้หมดโอกาส จุดเริ่มต้นกำหนดไม่ได้ แต่จะให้จบอย่างไรกำหนดได้ด้วยมือทั้งสองและมันสมองของเราเอง